ไปถามเจ้าแน่ เจ้าอยู่บ้านเนี่ยเจ้าขึ้นสูงๆสุดเนี่ยเจ้าขึ้นนี่ยัง
ขึ้นต้นไม้แหละ
ต้นไม้
ต้นไม้
เจ้าบ่ได้ขึ้น
ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว
เจ้าบ่ได้ขึ้นบ่แบบว่าตึกคอนโดจังซี่เจ้าบ่ได้ขึ้นติ
โอ้บ่มีวาสนาแล้วอ้ายเอ้ยขึ้นแบบนี้เด้เว้าตรงๆรถอันนี้
แส ดงว่าเขาเว้าเจ้ามักบ้านนอกนี่แม่นอีหลี
ก็แม่นอีหลีแหละ ก็แม่นความลาว
บ่แต่หมอมาคอมเมนต์นะหมอคนทางใดวะ
บ่ถูก สปป.ลาวเฮาละวะ
เอาหมอเจริญกว่าติซั่นน่ะ
จักแล้วมันมีตึกบ่มันขึ้นตึกบ่
ว้ายบ่มีจะได้เขาสิสร้างตัวใดก็100กว่าชั้นว่าซั่น
ฮะ 100 กว่าชั้นมันได้
มื้อนั้นเฮามาถ่ายคลิปนำกันสองคนน่ะ เขาคอมเมนต์เจ้าส่งให้ข้อยเบิ่งเขาบอกว่า พวกบ้านนอก กูหลักอายแทนสู้เด้สู้บ่เคยเห็นความเจริญบ่เขาเว้าเฮา เป็นจังได เฮาบ้านนอกบ่หรือว่าคนในเมืองเฮานี่
ลาวเขาเว้าเฮาว่าบ้านนอกนั่นบ่
เอาก็เขาคอมเมนต์เด้เขามีคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ขึ้นอยู่
โอ้ที่ค่อยส่งให้เจ้ามื้อนั้นน่ะบ่
เออก็เขาด่าพวกเฮาเด้
โอ้ก็ยอมรับแล้วเนาะว่าเฮาเป็นคนบ้านนอกเว้า
เขียนก็เขียนหนังสือภาษาไทยเด้แต่ว่า
แต่ว่าเขียนบ่ถูก
บ่ถูกเป็นลาวเขียนข้อยเบิ่งออกเลย
มันสิปลอมแปลงเป็นคนไทยให้เฮาหันคิดว่าแท้จริงเป็นคนลาวแล้วเขียน
อ้าวเขียนคนไทยเพิ่นบ่เขียนจังซั่นดอกหลายๆข้อยเบิ่งข้อยฮู้เลย ก็คือเพิ่นว่าพวกบ้านนอกสู้ก็อายเขาแน่กูละอายแทนสู้จังซี่นะเฮามานำรีวิวความเจริญจังซี่นะก็คือบ่าวเตยพ้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่าว หยังบ่าวบอมเนาะ
บ่าวบอมบ้านนา โดย
เฮานี่เป็นคนบ้านนอกเด้
ยอมรับว่าเป็นคนบ้านนอกอยู่บ้านเฮาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
โอ
เฮ็ดไร่เฮ็ด้นาเฮ็ดสวน
บ้านนอกอีหลี
บ้านนอกปลูกมัน
กินกบกินเขียด
แม่นหาหน่อหมอกหน่อไม้ขุดกระปอกขุดกระปูกินไปในนั้นเด้
เอาจังซี่ซะสบายดีเฮาก่อน
สบายดีอ้ายเตยพ้นเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับเตยพ้น Channel ครับผมรูปบลอพ่อกระเทินครับผมกำกาผู้ให้ใหญ่ครับผมพร้อมพบมาพ่อกันครับมื้อนี้เนาะ ผมและก็บ่าวบอมบาน่ามานั่นครับผมมาถ่ายคลิปอยู่นี่แหละนะครับ ก็มีคนลาวเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าพวกผมนี่เป็นคนบ้านนอกว่าซั่นบ้านนอกคักบ้านนอกแน่พวกมึงนี่บ่เคยเห็นบ่ความเจริญจังซี่อันนี้เตยพ้นก็ยอมรับนะครับว่าบ่เคยเห็นความเจริญจังซี่พี่น้องเกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็ได้มาเห็นอยู่เมืองไทยนี่แหละครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวเตยพ้นสิเปิดภาพบรรยากาศกูไปพร้อมกันเด้อว่าจุดที่เตยพ้นอยู่มาถนนหนทางหรือว่าการใช้ชีวิตบ้านนอกคอกนาสำใดการด้านสำใดเตยพ้นก็สิเปิดบรรยากาศเปิดภาพให้เบิ่งไปนำกันนะครับนี่เลยครับภาพนี่เนาะ คือมื้อนั้นเฮากับ2-3คนกับบ่าววินเนาะ
กับเบาวิน
จำบุ กับพากันมาถ่ายจุดนี้ได้กับโอ้ดีใจได้ครั้งแรกได้ที่มาตอนเย็นนะแบบว่ามาเห็นเพิ่นเปิดไฟบัดนี้ก็แฮงงามกลางคืนแฮงตื่นเต้นนะก็จนว่าคลิปนี่ก็คนเบิ่งก็หลายเด้บัดนี้เพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะ
แมน มาคอมเมนต์ว่าบ้านนอก
บ้านนอก
ว่าเฮาว่าบ้านนอก ก็ยอมรับได้อ้ายเด้
ข้อยถามเจ้าอีหลีเนี่ยเจ้ายอมรับว่าเจ้าเป็นคนบ้านนอกบ้านเจ้ามันบ่เจริญบ่รู้จังได
ฮะ ยอมรับเด้ ว่าเจริญบ่บ่เจริญบ่มันก็ คือเห็นนั่นแหละคือฮู้แหละอ้ายบ้านเฮามันก็บ้านนอกถนนหนทางก็ยังแบบว่า
เอาบ้านเจ้าทางแดงบ่
ມັນກໍບໍ່ເຖິງຂັ້ນແບບວ່າຂັ້ນທາງແດງດອກ ກະທາງຊີເມັນນີ້ແຫຼະ ມັນຕິດທາງໃຫຍ່ຢູ່ ບ້ານ ນ້ອງຢູ່ຫັ້ນ ແມ່ນ
โอ้คือว่า ติดซีเมนต์
ทางเลข9ทางขึ้นไปຫວຽດນາມຈັ່ງຊີ້ ນະ ຕິດຊີເມັນຢູ່
โอ้
ແຕ່ວ່າຄວາມສວຍງາມບໍ່ ມັນກໍແຕກຕ່າງແດ່ ຄຳວ່າຈະກັບປະເທດໄທກັບຖະໜົນຫົນທາງບ້ານເຮົາອັນໃດງາມກວ່າກັນ ກໍບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ປະເທດໄທນີ້ແຫຼະ
ดีกว่า
ດີກວ່າແນ່ ນະ
อันนี้บัดแล้วเฮามาเห็นไปสิแล้วเฮาก็ตื่นเต้นอยากถ่ายทอดเฮาก็แบบ ในการแสดงในคลิปก็คือตื่นเต้นแน่
ຕື່ນເຕັ້ນແບບວ່າເຮົາເຫັນຄວາມຈະເລີນ ອີກຢ່າງໜຶ່ງເຮົາຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເດ້
เพื่อว่าเฮาการที่เฮานำเสนอออกไปก็กิริยามารยาทที่เฮานำเสนอก็อาจจะเป็น เขาเอิ้นว่าจังไดน่ะอยากให้คนมาเบิ่งคลิปเฮาเนาะ
ກໍຄືແບບວ່າທີ່ເຮົາເວົ້າໄປແຕ່ລະຄລິບແຕ່ລະຫຍັງເນາະ ທີ່ເຮົາຖ່າຍເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ແບບວ່າມີຄວາມຄິດແບບວ່າດູຖູກຫຼືວ່າຢຽດແບບວ່າບ້ານເຈົ້າຂອງເດ້ອ້າຍ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
แม่นก็คือนี่แหละ
ຄືສົມມຸດວ່າ
แม่นๆ
ຄືຢ່າງເຮົານີ້ເນາະ ປຽບສະເໝືອນວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຊະ ເຮົາມາທ່ຽວປະເທດໄທແມ່ນບໍ່? ເຮົາເຫັນຄວາມຈະເລີນ ຄວາມແຕກຕ່າງ ຄວາມສວຍງາມ ເຮົາກໍຢາກຖ່າຍເກັບໄວ້ ຫຼືວ່າຢາກຖ່າຍລົງນັ້ນລົງນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນ ວ່ານີ້ຄືປະເທດໄທນະ ມັນບໍ່ແມ່ນບ້ານເຮົານະ ເບິ່ງເອົາໃນຄວາມຈະເລີນ ຈະເລີນຫຼືບໍ່ຈະເລີນກໍໃຫ້ເບິ່ງດ້ວຍຕາຕົວເອງ
บัดนี้บัด พวกที่มาเห็นคลิปเจ้าคลิปเฮาแล้วเขาบ่พอใจบัดนี้
ບໍ່ພໍໃຈວ່າບ້ານນອກ
ก็พวกบ้านนอกสู้ก็อย่าเฮ็ดให้เป็นตาอายหลายเขาว่าละเขาน่ะละอายแทนเฮาเด้
ມັນມີມົງໄປວ່າອາຍຄືກັນບໍ່ອ້າຍ?
จักแล้วนี่คือจุดเฮาอยู่นะนี่
ເຮົາ ຖ່າຍແບບນີ້ ອາຍບໍ່?
ช่องนนทรีแยกนราธิวาสนี่ คันว่าเว้าง่ายๆคันปิดตาแล้วมายืนปล่อยจังซี่ถามว่าประเทศไทยประเทศไทยบ่คันบ่บอกนี่ก็บ่ฮู้เด้
ບໍ່ຮູ້ເດ້ອ້າຍ ບໍ່ຮູ້ເດ້
อ้าว ก็สิว่าโอ้ยยืนตอนนี้อยู่ยุโรปนะ ก็เชื่อได้ข่อย
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ເນາະ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ນ້ອງຢາກໃຫ້ພວກທີ່ຄອມເມັນອັນນີ້ຫັ້ນນະ ຢາກໃຫ້ມາເບິ່ງປະເທດໄທ
มันสิกล้ามาบ่แหละ
ໃຫ້ມາເບິ່ງ ໃຫ້ຍ່າງອອກຊອຍວິດຊອຍຊື່ໆນະ
โอ
ໄປສົ່ງຢູ່ໃນຫ້າງນີ້ມັນ້ ຊິຮູ້ບໍ່ທາງກັບຫ້ອງມັນ ເອົ້າ
ข่อยย้านแต่เราข้ามปึ๊บแม่น้ำโขงมาเห็นถนน
ຖະໜົນຫົນທາງຢ້ານແຕ່ມັນບໍ່ກ້າຂ້າມຂ້ອຍວ່າ
โอ้ยข่อยย้านมันซอกแต่อยู่หั่นแล้วข่อยว่าเนาะอันนี้ว่าความเป็นจริงเด้
ເພາະມັນ ຄວາມເປັນຈິງ ໄດ້ເດ້
แต่เฮานี่เฮายอมรับเด้ว่าเฮานี่บ้านนอกบ้านนอกอีหลี
ບ້ານນອກ ຍອມຮັບວ່າບ້ານນອກ
คือข่อยนี่บ่แม่นเว้าดอก FC ได้มาเห็นสวนสาธารณะลอยฟ้าก็อยู่เมืองไทย
ເມືອງໄທເດ້
นี่ก็ปูหินอ่อนนี่
ແມ່ນ
บ้านเพิ่น
ເຈົ້າເບິ່ງກ່ອນນີ້ເຫັນບໍ່
แม่น
ສະອາດສະອ້ານ ຂະໜາດຕົ້ນໄມ້ຊື່ໆນີ້ເຫັນບໍ່ ເຂົາປູກໄດ້
เอาเขาปลูกแล้วเนาะบ้านเพิ่นเนาะ
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕັດເດ້
คิดเบิ่งว่าเฮามาได้ขึ้นมาได้เลื่อนมาได้ขึ้นลิฟต์มาได้ขึ้นรถไฟฟ้า รถใต้ดินกับเมืองไทยนี่แหละเฮ็ดให้เฮาฮู้จักก็ยอมรับว่าเป็นคนบ้านนอกที่แรกก็ขึ้นบ่เป็นก็มีคนสอนเด้
ເມືອງໄທ ກໍ ຄືແບບວ່າເນາະ ຄວາມຄິດຂອງນ້ອງເນາະ ຖ້ານ້ອງບໍ່ໄດ້ມາເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທ ກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນແບບວ່າ ຄວາມຈະເລີນ ຄວາມ
เอ้า
ສວຍ
ຂ້ອຍถามเจ้าแน่ เจ้าอยู่บ้านเนี่ยเจ้าขึ้นสูงๆสุดเนี่ยเจ้าขึ้นอีหยัง
ຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ແຫຼະ.
ຕົ້ນໄມ້
ຕົ້ນໄມ້.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ.
ຕົ້ນໝາກພ້າວ ຕົ້ນໝາກພ້າວ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນບໍ່ ແບບວ່າຕຶກຄອນໂດຈັ່ງຊີ້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຕິ?
ໂອ້ ບໍ່ມີວາສະໜາແຫຼະອ້າຍເອີຍ ຂຶ້ນແບບນີ້ເດ້ ເວົ້າຕົງໆໂລດອັນນີ້.
ສະແດງວ່າເຂົາເວົ້າເຈົ້າມັກບ້ານນອກນີ້ແມ່ນອີ່ຫຼີ.
ກໍແມ່ນອີ່ຫຼີແຫຼະ ກໍແມ່ນຄວາມລາວ.
ບໍ່ ແຕ່ໝໍມາຄອມເມັນນະ ໝໍຄົນທາງໃດວະ?
ສປປ ລາວເຮົາລະວະ.
ໝໍຈະເລີນກວ່າຕິຊັ້ນນະ?
ຈັກແລ້ວ ມັນມີຕຶກບໍ່ ມັນຂຶ້ນຕຶກບໍ່?
ວ້າຍ ບໍ່ມີຈັ່ງໃດ ເຂົາຊິສ້າງເທົ່າໃດກໍ 100 ກວ່າຊັ້ນວ່າ
100 ກວ່າຊັ້ນ ມັນໄດ້ຂຶ້ນບໍ່ລະ?
ຈັກກະມັນ ເຂົາວ່າເຂົາຊິສ້າງ ແຕ່ເຂົາວ່າ
ແລ້ວຕຶກທີ່ວ່າ 28 ຊັ້ນຂອງໃຜນະ? ທີ່ວ່າສ້າງແລ້ວແຫຼະນະ.
ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້.
ແລ້ວຖາມມັນດູ ມັນໄດ້ຂຶ້ນບໍ່?
ບໍ່ຈັກກັບໝໍ ແຕ່ວ່າປະເທດໄທຫັ້ນສູງທີ່ສຸດນະ ຍັງບໍ່ຮອດ 100 ຊັ້ນເດ້ ແຄ່ 60 80 ປະມານນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຊິສ້າງ 100 ຊັ້ນ ແຕ່ວ່າສ້າງຫຼືຍັງ? ຍັງ ເຂົາວ່າ
ເຂົາເວົ້າຊື່ໆ
ເຂົາເວົ້າ ແຕ່ເຂົາຄືໃຜກໍບໍ່ຮູ້ເດ້ ເຂົານະ ຕ້ອງຟັງໃຫ້ເຂົ້າໃຈວ່າເຂົາ
ຂ່າວລືຊື່ໆ.
ຄົນໃນເມືອງ ຄົນຈະເລີນ
ຄົນຈະເລີນ ຄົນທີ່ແບບວ່າ
ຄົນບໍ່ຢູ່ບ້ານນອກຄືເຮົາ ແຕ່ເຮົາອະຄົນບ້ານນອກ ແລ້ວມາເຫັນຄວາມຈະເລີນຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍ ໂອ້ ແມ່ນ ບ້ານເພິ່ນນີ້ຈະເລີນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້
ມີຕຶກມີຫຍັງເດ້
ເຮົາເວົ້າຄວາມເປັນຈິງເດ້ຊັ້ນ ແຕ່ເຂົາກໍບໍ່ພໍໃຈເຮົາ ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ຄືຫຍັງນີ້ ສະກາຍວອກນີ້ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ຄັນຊິວ່າຈັ່ງຊີ້ ບ່າວບອມ ຄັນຊິວ່າ ໂອ້ ຂ້ອຍນີ້ຄົນໃນເມືອງເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນຄົນບ້ານນອກເດ້ ບ້ານຂ້ອຍນີ້ມີຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ຈັ່ງຊີ້ ບໍ່ອຶດບໍ່ຢາກ.
ແລ້ວເຈົ້າຊິເບິ່ງເຮັດຫຍັງຊະ ແມ່ນບໍ່ລະ?
ຂ້ອຍເວົ້າຈັ່ງຊີ້ນະ ເຂົາກໍຊິວ່າ ໂຫ ບ້ານເຈົ້າຢູ່ໃສ? ໄປເບິ່ງພັດວ່າເຕະຂີ້ຝຸ່ນຢູ່
ເຕະເຮົາອີກ.
ບັດເມືອບ້ານວ່າຖ່າຍຄລິບ ເຕະຂີ້ຝຸ່ນແຕກວຶ້ນໆ ລົດຫົວດຳຫົວແດງຍ່າງນຳທາງລົດ ອ້າວ ໃສວ່າບ້ານເຈົ້າຈະເລີນ ເພາະວ່າເຂົາວ່າຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ເຮົາເວົ້າໃນຄວາມເປັນຈິງ ເຮົານີ້ຍອມຮັບ ເຮົາມາຈາກບ້ານນອກ ຄືຄລິບແຕ່ເພິ່ນເປີດໃຫ້ເບິ່ງແຫຼະ ບ້ານນອກອີ່ຫຼີ
ບ້ານນອກຄອກນາ
ຄືວ່າທາງເຂົ້າໝູ່ບ້ານກໍເປັນດິນດອກດິນແດງ ເຮົາຍອມຮັບ ເຮົາຢູ່ບ້ານນອກອີ່ຫຼີແຫຼະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນເມືອງເນາະ.
ຄັນວ່າຍາມຝົນກໍເປັນຂີ້ຕອກຂີ້ຕົມ
ແນວນັ້ນແຫຼະ
ຍາມແລ້ງກໍເປັນຂີ້ພອກຂີ້ຝຸ່ນ.
ແມ່ນ ບ້ານເຮົາເປັນແນວນັ້ນອີ່ຫຼີ ເຮົາເປັນຄົນບ້ານນອກອີ່ຫຼີ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຜູ້ມາຄອມເມັນນີ້ ບ້ານເພິ່ນນີ້ຄືຊິເທຄອນກຣີດທຸກຊອກທຸກຊອຍ ນ້ຳໄຫຼໄຟສະຫວ່າງນະ ບ້ານເພິ່ນເນາະ
ຫົນທາງສະດວກ ວ່າຊັ້ນເນາະ.
ບ້ານເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນຈະເລີນໄປຊະ.
ເພິ່ນຈຶ່ງກ້າຄອມເມັນເຮົານີ້
ເຮົານະບ້ານນອກອີ່ຫຼີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງຄັບຜົມ ເຕີຍພົນ Channel ແລະ ບອມບານານະຄັບ ອອກມາຕອບຄອມເມັນນີ້ ເພິ່ນມາເວົ້າໃຫ້ພວກຜົມວ່າພວກບ້ານນອກ
ບ້ານນອກ
ໄປເວົ້າງ່າຍໆ ກໍມາຖ່າຍຄວາມຈະເລີນຈັ່ງຊີ້ ມາເວົ້າຈັ່ງຊີ້ນັ້ນ ເຂົາລະອາຍແທນພວກບ່າວເຕີຍພົນ ຢ່າເວົ້າຈັ່ງຊີ້ ເຂົາວ່າກູລະລະອາຍແທນພວກມຶງເດ້ ພີ່ນ້ອງ. ຂໍອະນຸຍາດເວົ້າຄຳຫຍາບນະຄັບ ຂໍອະນຸຍາດນຳນະຄັບ ກັບເພິ່ນຄອມເມັນມາຈັ່ງຊີ້ນະຄັບຜົມ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ພວກເຮົາກໍຄືບ້ານນອກເນາະ. ເຈົ້າບ້ານນອກບໍ່?
ບ້ານນອກ.
ຂ້ອຍກໍບ້ານນອກເດ້.
ບ້ານນອກແນ່ນອນ.
ໄປ ຄົນບ້ານນອກ.
ບ້ານນອກເຮົາ.
ເຈົ້າຄົນບ້ານນອກຕິ?
ແຕ່ວ່າເຮົາມາຫາແບບວ່າປະສົບການຢູ່ໃນເມືອງ ເຂົ້າໃຈບໍ່ອ້າຍ?
ໂອເຄນະຄັບ ສຳລັບຄລິບນີ້ນະຄັບ ພີ່ໆ FC ຫຼືວ່າທຸກຄົນທີ່ມາເຫັນຄລິບນະຄັບ ຝາກທຸກຄົນຄອມເມັນບອກລາວແດ່ເດີນະຄັບຜົມ ວ່າລາວວ່າຄົນຈະເລີນ ຄົນໃນເມືອງ ບອກລາວແດ່ ບາງສິ່ງບາງຢ່າງທີ່ລາວບໍ່ຮູ້ ຝາກໃຫ້ແດ່ຄັບຜົມ ຄອມເມັນໃຫ້ຜົມແດ່ຄັບ.
ຢາກຮູ້ວ່າເປັນຄົນປະເທດໃດ ຈຶ່ງກ້າຄອມເມັນອັນນີ້ຫັ້ນນະ.
ນະຄັບຜົມ.
ຄັນວ່າຄົນລາວນຳກັນກະຄືຊິຮູ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ເນາະ
ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ຄັບຜົມ ໂອເຄນະ ບ່າວບອມບານາ ສຳລັບຄລິບນີ້ມີຫຍັງຢາກຝາກບໍ່?
ກະຝາກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຝາກ FC ບ່າວເຕີຍພົນເນາະ ກະ ຄອມເມັນມາເບິ່ງເນາະວ່າສິ່งที่เฮา
นำเสนอ
นำเสนอนี่คือเรื่องจริงบ่ ຫຼືວ່າເປັນເລື່ອງແບບວ່າອີສັງ.
แต่เฮายอมรับนะว่าเป็นคนบ้านนอกนะ
แม่น ເພາະວ່າເຮົາມາແຕ່ບ້ານນອກຄອກນາເດ້ ມາແຕ່ຕ່າງຈັງຫວັດ ຄັນຊິວ່າກະ
ຂ້ອยนี่
ຕ່າງປະເທດ
ຂ້ອຍเว้าง่ายๆ ข้อยนี่ทั้งบ้านนอกทั้งกันดาร ข้อยยอมรับเลยนะ
แม่นๆ
ยอมรับนะครับ
ກະປະມານນີ້ແຫຼະເນາະອ້າຍເນາະ.
โอเค ขอบอกขอบใจบ่าวบอมบ้านนาครับผม แล้วก็ฝากลา FC แน่
ครับผม กะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเฮาสองคนแน่เด้อเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ.